เขายังตามอยู่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เลิกวิ่ง ไม่เลิกวิ่ง อ๋อผมอะไร เมื่อกี้มันโยนอะไรใส่ผม เมื่อกี้ผมเห็นมีอะไรโยนใส่ หรือเปล่าแต่ผมคิดไปเอง ตกใจเลย <laughs> อะไรเนี่ย รถ blackout เหรออันนี้รถ อ่ะ รถ blackout แล้วกัน มา ผมจ้างช่างไฟฟ้าจะได้ไม่ต้องมีblackout ผมเดาว่า blackout คือโหมดแบบไม่มีไฟมืดมองเห็นยากขึ้น เพิ่ม extraction speed การออกเหรอหมายถึงการหนีเหรอ ไม่สิ อะไรคือ extraction extraction ปกติมันหมายถึงการหนีออกหรือออกไปจากพื้นที่ อ๋อไม่ มันมีคำหนึ่งที่มันหมายถึงการเอาออก ไอ